สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยก็พามาเดินรับลมทุ่งนายามเย็น ดูนกเต็มเลยค่ะเนี่ยนกตัวขาวๆ สัตว์ก็หากินนะคะ กินแมลง กินลูกกบลูกเขียดหอยนะคะ ในทุ่งนา ก็มีอาหารให้พวกนกได้หากินนะคะ ส่งกำลังใจให้พี่น้อง ที่ประสบอุทกภัยทุกภาคนะคะ ทุกจังหวัด ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายเร็วๆนะคะ ค่ะ มาเดินทุ่งนายามเย็นพี่ต้อยก็บริหารปอด ตรงนี้มีเขียดร้องด้วยค่ะ นี่ อุ๊ย เสียงเพราะเลย เสียงเขียดเสียงกบเป็นเสียงธรรมชาติเพราะ เดี๋ยวพี่ต้อยจะทำเพลงเทสปอดนะคะ ปอดเราจะได้แข็งแรง สูดหายใจลึกๆสดชื่นค่ะ ลมเย็นมากเลยค่ะ ลมเย็นนะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะ เย็นสดชื่นมาก ดูพระอาทิตย์ อุ๊ย สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยทำเพลงของต่ายอรทัยนะคะ ให้ตายไปกับใจนะคะ มันมีฝนด้วยค่ะ เกี่ยวกับฝนนะคะ เพราะฟังเสียงเขียดไปด้วยนะคะ ค่ะ ฝนจะตกฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาๆเป็นคนสื่อสาร ก่อนจะเปียกปอนยังพอหลบทัน ฟ้าฝนนั้นยังมีน้ำใจ อ้ายบ่มีน้ำใจคือฟ้า บทจะจากลาก็ช่างง่ายได้ ฝากเพียงข้อความมาตัดเยื่อใย ด้วยคำง่ายๆจบกันเสียที เคยบอกอายแล้วว่าน้องไม่เคยฮักใคร ตั้งหลักหัวใจ รับความผิดหวังบ่ทัน คำว่าฮัก เคยฟังจากอายเท่านั้น เผลอใจวาดฝัน จนมาเจ็บในวันนี้ จะเก็บอ้ายไว้ในทุกหยดน้ำตา ที่จะไหลมาจากนี้ชั่วชีวี จะจดจำอ้ายแต่สิ่งดีๆ ขอเก็บฮักนี้ให้ตายไปกับใจ เมื่ออ้ายมีคนที่ดีกว่า ก็ถึงเวลาที่น้องต้องไป คอยบอกตัวเองว่าให้ตัดใจ ก่อนความหวั่นไหวกระจุกในใจทุกที เคยบอกอายแล้วว่าน้องบ่เคยฮักใคร ตั้งหลักหัวใจ รับความผิดหวังบ่ทัน คำว่าฮักเคยฟังจากอ้ายเท่านั้น เผลอใจวาดฝัน จนมาเจ็บในวันนี้ จะเก็บอ้ายไว้ในทุกหยดน้ำตา ที่จะไหลมาจากนี้ชั่วชีวิต จะจดจำอ้ายแต่สิ่งดีๆ ขอเก็บฮักนี้ให้ตายไปกับใจ จะจดจำอ้ายแต่สิ่งดีๆ ขอเก็บฮักนี้ให้ตายไปกับใจ ค่ะ เทสปอดนะคะ บริหารปอด เราให้แข็งแรงนะคะ โควิดก็จะอยู่กับเราไป ไม่ทราบว่าจะอีกนานเท่าไหร่นะ ก็ส่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ เราจะต้องผ่านวิกฤตไปด้วยกัน ทั้งโควิด ทั้งน้ำท่วม ภัยธรรมชาติเราก็ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าอะไรจะเกิดมาเกิดเมื่อไหร่ โควิดโรคระบาดก็ไม่มีใครรู้ว่าจะมาระบาดนะคะ ค่ะ ก็ส่งกำลังใจให้นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน Thank you for watching. Welcome to Thailand <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ บายค่ะ เขียดเงียบไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ